กรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคมได้จัดกิจกรรมท่าเรือสะอาดปลอดภัยถวายสมเด็จพระเทพหกสิบพรรษาเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบสองเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเมื่อวันเสาร์ที่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดโดยมีนายจุฬาสุขมานพอธิบดีกรมเจ้าท่าเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมพร้อมทำความสะอาดท่าเรือร่วมกับจิตอาสาเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่าอาสาวารีผู้ประกอบการและประชาชน
โครงการนี้เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพนะครับหกสิบพรรษานะครับก็โครงการนี้เป็นโครงการหนึ่งในโครงการที่ที่กรมเจ้าท่าร่วมด้วยหลักเราก็พยายามจะเชื่อมโยงสิ่งที่กรมเจ้าท่ากับประชาชนอยู่ด้วยกันนะครับก็คือเราจะช่วยดูความปลอดภัยของแล้วก็ความสะอาดของท่าเรือวันนี้ก็มาช่วยกันทำความสะอาดครับก็เพื่อให้ประชาชนได้ได้ สภาพของท่าเรือที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็เพื่อเป็นต่อไปเพื่อก็อยากให้ประชาชนช่วยกันดูแลความสะอาดความเรียบร้อยอะไรต่างๆให้ให้ดีขึ้นกว่าแล้วก็รักษานี้เอาไว้ฮะ
ท่าเรือสะอาดปลอดภัยถวายสมเด็จพระเทพหกสิบพรรษาเป็นกิจกรรมรณรงค์รักษาความสะอาดท่าเรือโป๊ะเทียบเรือให้มีความสวยงามสะอาดและปลอดภัยโดยการรณรงค์ทำความสะอาดในครั้งนี้เริ่มต้นที่บริเวณท่าเรือโป๊ะเทียบเรือตลอดริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาจำนวนสิบเจ็ดท่าอาทิท่าราชวงศ์ท่ามหาราชท่าช้างท่าสาทรและท่าเตียนรวมทั้งบริเวณกรมเจ้าท่าและท่าเรือริมฝั่งแม่น้ำในเขตจังหวัดนนทบุรีประกอบกับในปีนี้รัฐบาลได้กำหนดให้เป็นปีท่องเที่ยววิถีไทยการจัดกิจกรรมท่าเรือสะอาดปลอดภัยถวายสมเด็จพระเทพหกสิบพรรษาของกรมเจ้าท่าจึงมีส่วนช่วยส่งเสริมศักยภาพด้านการท่องเที่ยวทางน้ำและสร้างจิตสำนึกในการรักษามาตรฐานความปลอดภัยทางน้ำส่งผลให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวหันมาใช้บริการด้านการคมนาคมขนส่งทางน้ำกันมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง กรมเจ้าท่าร่วมใส่ใจความปลอดภัยห่วงใยสิ่งแวดล้อมทางน้ำ